พี่น้อง เก็บเห็ดจ้ะ พาดไปไหน พี่น้อง หมูนี่ หลายหลาย พอนานๆมาแถบพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดปวกไก่น้อยมีแต่มุงงามๆ พี่น้องคำมายุงก็หลายแล้ว ปลูกไก่น้อยจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อยจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยปวดเอว เก็บเห็ดก็ได้ เอาอันเวลาเด็ดเห็ดพี่น้องเด็ดขาเห็ด เอาขาพี่น้องเอาขาที่เฮาเด็ดนี่ ที่เฮาเบ้านี่เป็นอันอันเอามาเอามาทิ่มในน้ำมูนี่พี่น้อง เกิดขึ้นให้เก็บจ้ะพี่น้อง อืมพี่น้อง ลองเห็ดมึงเด้อ คล้ายๆว่าเป็นเสี้ยเนาะจ้าเสี้ยเห็ด เขาก็มาทิ่มอยู่รอนี่หรอพี่น้องนี่ อืม เขามาไว้นี่แหละจ้ะ พอได้เก็บพี่น้อง พอได้เก็บปีตัวมา จ้าพาไปเมืองหมอนี่ไป พี่น้อง พาไปเมืองหมอนี่ไป